ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic นี่ขนาดสตาร์ทรถด้วยนะคะ ยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยค่ะ เสียงเครื่องเงียบมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัว S ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้ คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กซิ่งยางใหม่เลยนะคะ สวยๆสุดๆเลยค่ะ คันนี้โดนใจวัยรุ่นสุดๆค่ะ คันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางสุดๆค่ะ อันนี้นะคะ เบาะผ้าจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดกับคอนโซลสีดำใหม่มากภายในนะคะ กว้างขวางนั่งสบายสุดๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะขับง่ายสบายมากเหมาะสำหรับผู้หญิงทำงานออฟฟิศหรือว่าขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนก็ได้นะคะ คันนี้นะคะประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ เพราะว่าเป็นรถอีโคคาร์นะคะ คันนี้เหยียบพุ่งมากและก็แรงสุดๆ เพราะว่าเป็นเครื่องพันแปดค่ะคันนี้นะคะ ยึดเกาะถนนสุดๆค่ะ นี่ขนาดสตาร์ทรถด้วยนะคะ ยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยค่ะ เสียงเครื่องเงียบมาก ถ้ามีเด็กนะคะ หลับสบาย ไม่มีเสียงรบกวนเลยค่ะ แถมแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ภายในนะคะ ใหม่กริบๆมากเลยค่ะ คันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะคะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์แอร์หกเดือนค่ะ จะพามาดูด้านหลังกันนะคะ คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ จะพามาดูฝากระโปรงหลังนะคะ ว่าจะใส่ของได้เยอะมากแค่ไหน โอ้โห ภายในกว้างมากเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่จะใส่ของคันนี้แนะนำเลยค่ะ ใส่ของได้เยอะมาก มาดูพวกยางอะไหล่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกล่องเครื่องมือนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่ใหม่สุดๆเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะออกมาใช้เลยนะคะ นี้นะคะราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถูกมากๆ คันนี้นะคะเริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าแม็กสวยๆ ซิ่งๆ คันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก เจ็ด เก้า แปด แปด เลยค่ะ หรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่เพจรถมือสอง รถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ เต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตะขำเอน ถ้าสมมุติว่าใครมาจากทางพระแท่นนะคะ เต็นท์ของเราจะอยู่ซ้ายมือ อยู่ติดกับทางมอเตอร์เวย์ค่ะ เต็นท์ของเรานะคะ จะอยู่กับตรงข้ามร้านปะยางวันชัยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มาจากทางท่าเรือนะคะ เลยวัดตะคำเอนมา แปดร้อย เมตรนะคะ ร้านของเราจะอยู่ทางขวามืออยู่ติดกับมอเตอร์เวย์ค่ะ